ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด เมื่อท้องฟ้าเริ่มสางหลานจิ๋วชิงจึงได้พาเฟิ่งชิงเฉินกลับมาที่จวนเฟิ่งก่อนจะจากไปเขาได้หยิบตราประทับที่เก็บเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อออกมามอบให้เฟิ่งชิงเฉินกล่าวว่าเฟิ่งชิงเฉินหากมีเรื่องใดให้นำสิ่งนี้ไปหาซูเหวินชิงแล้วข้าจะปรากฏกายขึ้นทันที นี่คือการยอมรับของหลานจิ๋วชิง ตราประทับนั้นมองดูแล้วทั้งเก่าและใหม่มันเปล่งออกมาถึงความแปลกประหลาดด้านบนมีตัวอักษรคำว่าก้าวเขียนเอาไว้ที่ด้านหลัง เพียงเท่านี้เฟิ่งชิงเฉินก็เข้าใจได้ในทันทีว่าตราประทับนี้มีคุณค่ายิ่งนัก นางจะรับไว้ไม่ได้ ขอบใจแต่ข้าคงไม่ใช่มัน นางไม่อยากจะใกล้ชิดกับหลานจิ๋วชิงมากขึ้นไปกว่านี้เพราะผู้ชายคนนี้อันตรายเหลือเกินช่างลึกลับส่วนนางเพียงต้องการอยู่อย่างสงบสุขเท่านั้น สิ่งใดที่ข้ามอบให้แล้วข้าจะไม่นำมันกลับคืนมาในเมื่อข้าให้เจ้ามันก็จะกลายเป็นของเจ้าหรือไม่เจ้าก็ทิ้งมันไปเสียหลานจิ๋วชิงดีดตราประทับนั้นเบาๆไปตกอยู่ในมือของเฟิ่งชิงเฉิน หลานจิ๋วชิงข้าได้ช่วยคนที่เจ้าต้องการให้ช่วยแล้ว ดังนั้นเราจึงไม่มีสิ่งใดติดค้างกัน ตราประทับนี้ดูมีราคายิ่งนักข้ารับไว้ไม่ได้หรอกเมื่อเฟิ่งชิงเฉินเห็นว่าหลานจิ๋วชิงกำลังจะจากไป นางก็เข้าไปขวางทางของเขาไว้อย่างรวดเร็วก่อนจะยื่นตราประทับออกไปตรงหน้าหลานจิ๋วชิง ตราประทับนี้แค่มองดูก็รู้ว่าเป็นของหลานจิ๋วชิงอย่าว่าแต่เอาไปทิ้งเลยนางไม่กล้าแม้แต่จะให้คนอื่นดูเสียด้วยซ้ำไม่มีสิ่งใดติดค้างอย่างนั้นหรือเจ้าคิดไปเองต่างหลานจิ๋วชิงมองไปทางเฟิ่งชิงเฉินที่ทำท่าทางลังเลเขาไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาอีกทำเพียงปัดมือนางและกระโดดข้ามหลังคาไป หลานจิ๋วชิงเดิมทีเฟิ่งชิงเฉินต้องการจะตามเขาไปแต่ เอาเธอเก็บเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน นางแค่ไม่ต้องใช้มันก็พอ จากนั้นนางก็หาวออกมา เมื่อมองไปยังท้องฟ้าจึงพบว่าไม่อาจนอนหลับต่อได้แล้ว เฟิ่งชิงเฉินเตรียมตัวจะไปล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกประเดี๋ยวแม่ทัพเว่ยจะพาฮูหยินของเขาเดินทางมาไม่รู้ว่าเป็นต้อกระจกหรือไม่ เหนื่อยยิ่งนัก เหวินชิงตราประทับจิวโจได้มอบให้เฟิ่งชิงเฉินไปแล้วในอนาคตหากนางนำตรานั้นมาหาเจ้าอย่าได้ลืมเล่าหลานจิวชิงก้าวเข้าไปในห้องลับของจวนซูแล้วกล่าวกับซูเหวินชิง ตราประทับจิวโจจิวชิง เจ้าบ้าไปแล้วหรือซูเหวินชิงพุ่งเข้าไปแล้วมองดูหลานจิวชิงเขาสงสัยเหลือเกินว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่หลานจิวชิง หลานจิวชิงเชียวผู้ที่ฉลาดเฉลียวในทุกรอบด้านหลานจิวชิงผู้ที่ไม่สนใจในสตรีเขากลับมอบตราประทับจิวโจให้แก่สตรีนางหนึ่งที่สำคัญก็คือหลานจิวชิงได้ลากเฟิ่งชิงเฉินเข้ามาในโลกของพวกเขาช่างไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย ก็เป็นเพียงแค่ตราประทับเท่านั้นหลานจิวชิงโบกไม้โบกมือขึ้นอย่างไม่ได้สนใจสิ่งใด จักรวรรดิจิวโจได้จบสิ้นลงแล้วตราประทับจิวโจจึงไม่มีความหมายอีกต่อไป จิ๋วชิงนั่นไม่ใช่ตราประทับธรรมดาในโลกนี้ผู้ที่สามารถทำให้เจ้านำตราประทับจิ๋วโจวออกมาได้มีเพียงข้าและจิงโงหยุนเฟิ่งชิงเฉินนับว่าเป็นคนที่สามอและเฟิ่งชิงเฉินคนนี้นางแตกต่างไปจากเดิมตัวนางในบัดนี้พวกเราล้วนไม่มีใครเข้าใจนางการที่เจ้าทำเช่นนี้สะเพร่าไปหรือไม่ ซูเหวินชิงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่ตนไปพาเฟิ่งชิงเฉินมารักษาอาการเจ็บป่วยให้แก่หลานจิวชิงในตอนนั้นเหลือเกิน หากว่าทั้งสองคนไม่รู้จักกันก็คงไม่เกิดเรื่องวุ่นวายมากมายเหล่านี้ หากเฟิ่งชิงเฉินรู้เรื่องมากขึ้นก็ยิ่งอันตรายขึ้น เหวินชิง เฟิ่งชิงเฉินสตรีผู้นี้เป็นคนมีความสามารถนางจะกระทำการใดๆสำเร็จอย่างแน่นอน ดังนั้นการที่ตราประทับจิ๋วโจวอยู่ในมือนางจะมีประโยชน์ยิ่งเฟิ่งชิงเฉินไม่ใช่สตรีธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนเรื่องนี้หลานจิวชิงยืนยันได้ ต่อให้เฟิ่งชิงเฉินต้องการมีชีวิตเรียบง่ายบัดนี้ก็ทำไม่ได้เพราะเขาจะไม่อนุญาต แต่ว่านาง เป็นบุตรสาวของแม่ทัพเฟิ่งจิ๋วชิงเจ้าอย่าได้ลืมไปว่าแซ่เฟิ่งนี้หมายถึงสิ่งใดใบหน้าของซูเหวินชิงยังคงยืนหยัดคัดค้าน แม้ว่าเฟิ่งชิงเฉินจะเป็นตัวช่วยที่ไม่เลวแต่ก็อันตรายยิ่งนัก เหวินชิงชนเผ่าเฟิ่งหลีถูกกวาดล้างไปนานแล้วการที่นางแซ่เฟิ่งไม่ได้มีความหมายว่านางจะต้องเกี่ยวข้องกับเฟิ่งหลีและต่อให้เฟิ่งชิงเฉินเป็นผู้สืบทอดของชนเผ่าเฟิ่งหลีจริงแล้วอย่างไรเล่าหลานจิวชิงยังคงค่อนข้างมั่นใจกับตัวเฟิ่งชิงเฉิน จิวชิงเจ้าจะใช้นางจริงหรือซูเหวินชิงรู้ดีว่าเมื่อใดที่หลานจิวชิงตัดสินใจแน่วแน่แล้วไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงเขาได้ หลานจิวชิงพยักหน้าเหวินชิงข้ารู้ดีว่าควรทำสิ่งใดและไม่ควรทำสิ่งใดเรื่องของเฟิ่งชิงเฉินนั้นข้ามีแผนเอาไว้แล้วจะไม่ให้นางรู้มากจนเกินไป เอาเถิด หวังว่าพวกเราจะไม่มองคนผิดไปซูเหวินชิงพยักหน้าเมื่อนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเฟิ่งชิงเฉินและอวีเหวินหยวนฮั่วกับตระกูลหวังเขาจึงไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาอีก จิวชิงอวีเหวินหยวนห้วนควรนี้เจ้าเห็นเขาเป็นเช่นไรจู่ๆซูเหวินชิงก็เอ่ยถึงคนอีกคนขึ้นมา เขาเป็นแม่ทัพที่มีความสามารถด้านการทหารมาแต่กำเนิดหลานจิวชิงให้การประเมินค่อนข้างสูง ขณะเดียวกันเมื่อเขานึกถึงฉากที่เห็นอยู่ในจวนเฟิงอืมสามารถใช้ได้ แล้วคนคนนี้ในสายตาของซูเหวินชิงอวีเหวินหยวนฮั่วมีค่ามากกว่าเฟิ่งชิงเฉินมากนัก คนคนนี้ข้าจะจัดการเองฟ้าใกล้สางแล้วข้าควรจะกลับไปแล้วเหวินชิงเรื่องเมืองในเมื่อกลางคืนข้าขอมอบไปให้เจ้าดูแลข้าหวังว่าจะไม่เกิดปัญหาใดขึ้นอีกอีกอย่างจงนำธัญพืชที่ซุกซ่อนเอาไว้ของเจ้าส่งออกไปที่นอกเมืองข้าต้องการใช้หลานจิวชิงหันหลังตั้งใจจะเดินทางจากไปก่อนที่เขาจะจากไปนั้นก็ได้หันกลับไปมองดูปู้จิงหยุนซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงดูไม่น่าฟังว่า ปู้จิงหยุนหากไม่มีเรื่องใดแล้วเจ้าจงไสหัวกลับไปที่ภูเขาจิงหยุนเสียหากในครั้งหน้าเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีก คงจะไม่โชคดีเช่นนี้ ข้าไม่ไปหรอก เจ้ามันไร้มนุษยธรรมปู้จิงหยุนตะโกนออกมาอย่างหงุดหงิด การทิ้งผู้บาดเจ็บเช่นเขาเอาไว้นอกเมืองก็ยังไม่เท่าไรกว่าเขาจะกลับมาถึงจวนซูด้วยความยากลำบากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจะให้เขาไสหัวไปที่ใดเขาไม่ไปแน่ ซูเหวินชิงส่ายหน้ากล่าวว่าจิงหยุนเจ้าไม่ระวังเอาเสียเลยเมื่อคืนนี้หากเจ้าไม่มีเฟิ่งชิงเฉินต่อให้หลานจิวชิงช่วยเจ้าออกมาได้ก็ไม่อาจจะถอยออกมาได้สำเร็จเจ้ารู้ถึงตัวตนของเขาดีคนที่จับเจ้าองค์เขาอยู่นานมากมายเหลือเกินหากเขาบาดเจ็บไปคงจะวุ่นวายเมื่อครั้งก่อนหากไม่ได้เป็นเพราะเฟิ่งชิงเฉินคาดว่าหลานจิวชิงคงจะตายไปแล้ว ข้าเองก็ไม่อยากทำเช่นนั้นแต่เจ้าเย่มันจับตามองข้าอยู่ปู้จิงหยุนกระโดดขึ้นจากเก้าอี้ด้วยท่าทางหดหู่แต่กลับทำให้บาดแผลสะเทือนเขาเจ็บปวดเสียจนสุดลมหายใจเข้าลึกแล้วกล่าวกับซูเหวินชิงด้วยท่าทางอันน่าสงสารว่าเหวินชิงเจ้าช่วยว่านให้เฟิ่งชิงเฉินมาทำแผลให้ข้าไม่ได้หรือไม่ข้าเจ็บปวดไปทั้งกายแล้ว ไสหัวไปเสียซูเหวินชิงตะโกนออกมาอย่างไม่สนใจใยดี จากนั้นก็ได้เดินออกไปจากห้องลับเช่นกัน เมืองท่ามกลางราตรี ช่างวุ่นวายยิ่งนัก โชคดีเหลือเกินในที่สุดอาหารเหล่านั้นก็นำออกมาใช้เจ้าวี่เหวินหยวนหัวมีประโยชน์จริงๆซูเหวินชิงมีความสุขเหลือเกิน แม้ว่าจะทำการล้างหน้าล้างตาจนสะอาดสะอ้านแล้วแต่บนใบหน้าของเฟิ่งชิงเฉินยังคงไม่อาจปิดบังความเหนื่อยล้าและขอบตาดำเอาไว้ได้อวีเหวินหยวนหัวมองดูเฟิ่งชิงเฉินและรู้ได้ทันทีว่านางไม่ได้นอนเมื่อคืนนี้ ก่อนจะนึกอยู่ในใจว่าความสัมพันธ์ของเฟิ่งชิงเฉินและเสด็จอาเก้าไม่ธรรมดาจริงๆเมื่อคืนนี้เขาได้กล่าวกับนางถึงเรื่องเงินตอบแทนของทหารและนางก็ได้รีบเดินทางไปหาเสด็จอาเก้าเพียงแต่ไม่รู้ว่าผลเป็นเช่นไร อวีเหวินหยวนหัวรู้สึกกังวลใจแต่ก็ทำได้เพียงซ่อนความกังวลนั้นเอาไว้หลังจากรับประทานมื้อเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็ได้รีบดึงเฟิ่งชิงเฉินเข้าที่ห้องหนังสือเมื่อแน่ชัดว่าไม่มีผู้ใดแอบฟังอยู่จึงได้เอ่ยถามขึ้นว่าเฟิ่งชิงเฉินเรื่องเมื่อวานที่ข้าบอกกับเจ้ามีผลลัพธ์เช่นไรว่าอย่างไรล่ะ จะโทษอวีเหวินหยวนหัวที่รีบร้อนเช่นนี้ก็ไม่ได้เพราะเขาไม่อาจจะยืดเยื้อต่อไปได้อีกแล้ว ในเดือนหน้า คนจำนวนสามแสนคนอาจจะไม่มีข้าวกิน หากว่าเสด็จอาเก้าไม่เข้ามาช่วยเหลือเขาก็ทำได้เพียงไปหาคนอื่นช่วยเท่านั้น ช่วงที่ผ่านมานี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาหาเขาเพียงแต่เขาไม่เห็นคนเหล่านั้นในสายตา เรื่องอะไรเฟิ่งชิงเฉินมองไปทางอวีเหวินหยวนหัวด้วยท่าทางสงสัยแล้วอดไม่ได้ที่จะหาวออกมา เรื่องค่าตอบแทนของทหารอย่างไรเล่าปัญหาเรื่องของเงินเดือนพวกทหารเมื่อวานนี้ข้าให้เจ้าช่วยหาวิธีไม่ใช่หรือเจ้าคิดหาวิธีออกหรือยังที่จริงแล้วอวีเหวินหยวนหัวต้องการจะเอ่ยถามว่าเสด็จอาเก้ากล่าวว่าอย่างไรแต่เขาไม่กล้าที่จะถามอย่างตรงไปตรงมา เจ้าเมาแล้วไม่ใช่หรือเรื่องตอนเมาเจ้ายังจำได้เฟิ่งชิงเฉินมองไปทางอวีเหวินหยวนหัวด้วยสายตาประหลาดใจนางรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแต่ว่า นางไม่เข้าใจว่าส่วนใดที่ผิดปกติไป ค่าตอบแทนของทหารเป็นเพียงแค่ปัญหาของค่าตอบแทนทหารจริงหรือ ต่อให้นางสามารถจัดการปัญหาของอวีเหวินหยวนหัวเรื่องค่าตอบแทนทหารได้สำเร็จก็ไม่สามารถจัดการกับการคาดเดาของฝ่าบาทที่มีต่อเขาได้ไม่ใช่หรือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเสด็จอาเก้า เก่งกาจยิ่งนัก แต่ว่าจอมทัพผู้เลือดเย็นเช่นอวีเหวินหยวนหัวจะแซงทำเมาเพื่อเล่าเรื่องเหล่านั้นหรือ เป็นไปไม่ได้คนอย่างอวีเหวินหยวนหัวนี้ต่อให้เลือดไหลก็คงจะไม่นองน้ำตาหากไม่ได้ใช้สุราทำให้มึนเมาคาดว่าเขาคงจะไม่บอกอะไรออกมาสักคำ เมื่อคืนนี้คาดว่าคงไร้สิ้นหนทางแล้ว จึงได้อาศัยความเมาอย่างครึ่งหลับครึ่งตื่นบอกเรื่องเหล่านั้นแก่นาง น้ำตาจะไหล เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกว่าช่างกดดันเหลือเกิน นางจะไปมีความสามารถเช่นนั้นได้อย่างไร นางไม่เข้าใจจริงๆว่าเหตุใดอวีเหวินหยวนหัวจึงคิดว่านางสามารถช่วยเขาได้ เพียงแต่ว่าเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและอวีเหวินหยวนหัวช่วยนางมาไม่น้อยถึงเวลานี้นางเองก็ควรจะต้องช่วยเขาอย่างสุดความสามารถ ค่าตอบแทนของทหารค่าตอบแทนของทหารเฟิ่งชิงเฉินพยายามครุ่นคิดว่าจะมีวิธีหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการรับราชการหรือการระดมทุนสิ่งเหล่านี้ฝ่าบาทคงจะไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนและไม่อาจแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเช่นนี้ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของการกิน เฟิ่งชิงเฉินเจ้าถามถึงวิธีมาได้หรือไม่ขอร้องเถิดจงบอกข้ามาถือเสียว่าข้าร้องขอเจ้าคนจำนวนสามแสนคนเชียว ในเดือนหน้าข้าจะเอาสิ่งใดไปเลี้ยงปากท้องพวกเขา อวีเหวินหยวนหัวรู้สึกหดหู่ใจยิ่งนักเขาอยากจะกล่าวออกมาว่าเฟิ่งชิงเฉินอย่าได้ล้อเล่นกับเขาอีกเลยช่วยบอกผลลัพธ์ให้เขารู้เถิดว่าเสด็จอาเก้าจะช่วยหรือไม่ อืมขอข้าคิดก่อน เฟิ่งชิงเฉินหลับตาลงนางพยายามอย่างยิ่งที่จะช่วยอวีเหวินหยวนหัวคิดถึงหนทางแก้ไขแต่อวีเหวินหยวนหัวกลับคิดว่าเฟิ่งชิงเฉินกำลังหลอกเล่นทำให้เขากระตุ้นเสียจนต้องเอ่ยถาม เฟิ่งชิงเฉินถูกเขารบเร้าเสียจนค่อนข้างรำคาญใจ อีกอย่างนางก็ไม่มีวิธีที่ดีจึงทำได้เพียงกล่าวถึงความคิดเมื่อครู่ที่มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าอวีเหวินหยวนหัวในเมื่อเบื้องบนไม่มอบให้เจ้าเจ้าก็ต้องพึ่งพาตนเอง เฟิ่งชิงเฉินดูไม่มีความมั่นใจเท่าไรนักเนื่องจากสถานการณ์ของแต่ละประเทศแตกต่างกันไป พึ่งพาตนเองให้พึ่งพาตนเองอย่างไรอวีเหวินหยวนหัวเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ ไม่นะเสด็จอาเก้าไม่อยากจะช่วยเขาหรือบางทีเสด็จอาเก้าต้องการเห็นความสามารถของเขา ก็ไม่น่าใช่คาดว่าเสด็จอาเก้าคงไม่อยากจะเข้ามายุ่งลึกซึ้งกว่านี้เหตุเพราะเรื่องนี้จะส่งผลให้องค์จักรพรรดิรู้สึกไม่พอพระทัย หากว่าเสด็จอาเก้าจะช่วยเขาก็คงจะช่วยอย่างลับๆอวีเหวินหยวนหัวดวงตาเป็นประกายแวววาวมองไปทางเฟิ่งชิงเฉินรอให้นางกล่าวต่อไป ยามรบเป็นทหารยามว่างเป็นประชาชนทั่วไปในเมื่อช่วงนี้คงจะไม่มีสงครามใดแล้วทหารของพวกเจ้าทั้งหลายก็ควรเรียนรู้จะช่วยเหลือตนเองพวกเจ้าขาดธัญพืชไม่ใช่หรือเช่นนั้นจงพาทหารของพวกเจ้าไปบุกเบิกพื้นที่แล้วปลูกพวกธัญพืชกินอีกอย่างยังสามารถก่อตั้งโรงงานทหารขึ้นมาได้ เพื่อที่จะทำเงินทำกำไรจงใช้สิทธิ์ในกำมือของเจ้าไปทำประโยชน์สร้างเงินสร้างทอง มีขุนนางคนใดบ้างที่ไม่ทำการค้าหากมีตำแหน่งแล้วก็ไม่ว่าจะค้าขายสิ่งใดล้วนค้าขายได้กำไรดี ด้วยความสามารถของอวีเหวินหยวนหัวด้านการทหารที่ไม่มีผู้ใดเทียบเท่าได้หากเขายื่นมือเข้าไปข้องเกี่ยวคาดว่าคงจะมีแต่กำไรไม่มีขาดทุน เฟิ่งชิงเฉินไม่รู้ว่าการที่นางเสนอไปเช่นนี้จะทำให้คนในรัฐบาลทั้งสี่เกลียดนางนักเนื่องจากมีผู้ที่เข้ามาแย่งการค้าของพวกเขาไปเพิ่มขึ้นคนหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้อวีเหวินหยวนหัวนัวครุ่นคิดและส่ายหน้าแม้ว่าบัดนี้จะไม่มีการสู้รบเกิดขึ้น แต่ตามปกติแล้วจะหยุดฝึกซ้อมไม่ได้หากพวกเขาไปเป็นชาวนาจะเอาจิตวิญญาณที่ใดมาถือมีดฆ่าใครอีกได้หากว่าทำการฝึกซ้อมอย่างขันแข็งก่อนสู้รบในยามทำสงครามจริงก็คงจะไม่ต้องนองเลือดมากทหารของตระกูลอวีเหวินจะกลายเป็นกองฟางไม่ได้ เฟิ่งชิงเฉินก็ยังไม่สามารถมั่นใจได้ว่าสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรมล้วนยังไม่พัฒนาวิธีเดียวที่จะเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นนั่นก็คือเพิ่มแรงงานของมนุษย์ เพียงแค่เขาเพิ่มเข้าไปจำนวนเล็กน้อยบางส่วนก็จะมีรายได้อย่างคาดไม่ถึงแน่นอนและหากว่าอวีเหวินหยวนหัวทำเช่นนี้แล้วก็สามารถทำให้องค์จักรพรรดิต้องขาดทุนและพูดไม่ออก เพราะถึงอย่างไรองค์จักรพรรดิก็ไม่ได้ให้อวีเหวินหยวนหัวปลดทหารในมือของเขายังมีทหารถึงสามแสนคนที่สามารถนำมาใช้งานได้ ก็ไม่รู้สิบางทีการที่เขาแทรกมือเข้าไปก็อาจจะทำให้ได้เงินมาก ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าวิธีนี้ดียิ่งนักเฟิ่งชิงเฉินดวงตาเป็นประกายมองไปที่อวีเหวินหยวนหัวอวีเหวินหยวนหัวเจ้าโง่หรือไรสมองของเจ้าไม่แล่นแล้วใช่หรือไม่เจ้ามีคนมากถึงสามแสนคนจะให้เขาไปทำนาทุกวันเลยหรือ เจ้าสามารถแบ่งพวกเขาออกเป็นหลายๆกลุ่มแล้วผลัดเวรกันไปทำสิอีกอย่างพวกเขาสามารถทำงานในตอนเช้าและฝึกซ้อมในตอนบ่ายเรื่องเวลานั้นเจ้าสามารถกำหนดได้ ในยุคปัจจุบันการที่ทหารทำนาเลี้ยงหมูเป็นเรื่องปกติเหลือเกินเนื่องจากแผนกกองหนุนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากจะขาดแผนกใดไปก็ได้แต่ต้องไม่ใช่แผนกกองหนุน ก่อนหน้านี้ที่นางอยู่ในสนามรบเคยได้ยินทหารเหล่านั้นกล่าวว่าพวกเขาอยู่ในกองทุกคนจะมีที่ดินเป็นของตนเองแต่ละเดือนจะนำมาแข่งขันกันว่าพืชผลของผู้ใดปลูกได้งามกว่าและยังมีการชื่นชม อีกอย่างหากพวกเขารู้สึกเบื่อเมื่ออยู่ในกองทัพก็ยังสามารถไปนำหมูออกมาขี่เล่นได้ในยามกลางคืนก็ไปขโมยปลาจากในกองทัพเอามาย่างกินแน่นอนว่าหากถูกจับได้ละก็คงจะแย่เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยหากเป็นเรื่องร้ายแรงก็คงจะถูกเตะออกไปทีเดียว สรุปแล้วก็คือตอนที่อยู่ในกองทัพนอกจากฝึกฝนแล้วยังมีเรื่องอื่นให้ทำมากมายไม่เช่นนั้นหากว่าแต่ละวันเอาแต่ฝึกซ้อมฝึกรบชีวิตเช่นนั้นคงไม่อาจเรียกได้ว่ามนุษย์ เมื่อกล่าวถึงเรื่องการฝึกซ้อมเฟิ่งชิงเฉินเองก็พอจะรู้ถึงวิธีการอบรมฝึกทหารอยู่บ้าง แต่เรื่องนี้นางจะบอกกลับอวีเหวินหยวนหัวไม่ได้ นอกจากวิธีนี้ยังมีวิธีอื่นอีกหรือไม่หากจะให้ปลูกพืชอย่างเดียวคงไม่ได้ค่ามีคนมากถึงสามแสนคนจะต้องใช้พื้นที่ใหญ่โตเท่าไหร่กัน วิธีนี้ของเสด็จอาเก้าไม่เลวมองผิวเผินยังทำให้ฝ่าบาทวางพระทัยได้คิดว่าเขาไม่ฝึกซ้อมทหารแล้วแต่ละวันได้แต่พาพวกเขาไปทำเกษตร นอกจากปลูกพืชผักแล้วเจ้ายังสามารถสอนให้พวกเขาเรียนรู้ทักษะอย่างอื่นอีกก็ได้นี่ เจ้าบอกเองไม่ใช่หรือว่าบุคคลที่บาดเจ็บจากสนามรบได้รับเงินบำนาญที่ไม่เพียงพอไม่อาจหาเลี้ยงครอบครัวได้เช่นนั้นเจ้าก็ควรจะให้พวกเขาเรียนรู้ถึงทักษะอื่นๆในค่ายทหารของเจ้านับจากนี้ไปหากวันใดที่ปลดประจำการแล้วยังสามารถเลี้ยงตนเองได้เฟิ่งชิงเฉินเข้าใจได้ถึงความทุกข์ทรมานจากการได้รับบาดเจ็บจากสงคราม หากพวกเขาพิกลพิการมาแต่กำเนิดก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงใดๆได้เพราะพวกเขาจำยอมรับมันมาตั้งแต่เกิดแต่หากพิการภายหลังคนคนหนึ่งที่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์จู่ๆไม่อาจขยับเขยื้อนได้สิ่งกระตุ้นนี้ไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาสามารถรับได้ เมื่อชาติก่อนนางเจอคนเช่นนี้มาไม่น้อยเพียงแต่ว่าในชาติที่แล้วมีระบบชดเชยที่ค่อนข้างสมบูรณ์กว่า ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือทุพพลภาพจากการทำสงครามจะได้รับการชดเชยจากรัฐบาลตามความเหมาะสม แม้ไม่อาจคืนร่างกายอันแข็งแกร่งให้พวกเขาได้แต่อย่างน้อยก็สามารถมอบชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ให้แก่คนในครอบครัวเขาได้ แล้วตอนนี้เล่าพวกเขาทำเพื่อประเทศแต่กลับต้องสูญเสียสุขภาพร่างกายแข็งแรงของตนไปอีกทั้งไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เห็นได้ชัดว่าองค์จักรพรรดิไร้ซึ่งมนุษยธรรม เฟิ่งชิงเฉินกำมือแน่นพยายามระงับความหดหู่ในใจเอาไว้ นางไม่ใช่นักบุญ นางไม่อาจเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้นางจึงทำได้เพียงพยายามอย่างสุดความสามารถอันน้อยนิดของตน ตกลงเอาตามนั้นอวีเหวินหยวนหัวเอามือตบโต๊ะแล้วกล่าวด้วยท่าทางตื่นเต้นว่าเฟิ่งชิงเฉินวิธีนี้ดียิ่งนักข้าจะส่งคนไปจัดการทันทีเมื่อเป็นเช่นนี้ทหารของข้าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของการกิน ด้วยเหตุนี้เองอวีเหวินหยวนหัวจึงมองเสด็จอาเก้าสูงขึ้นกว่าเดิม เสด็จอาเก้าไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในการบีบบังคับเขาแต่กลับสอนถึงวิธีการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเท่านี้อวีเหวินหยวนหัวก็จะไม่ถูกผู้ใดบังคับ หากช่วยเจ้าได้ก็ดีแล้ว เฟิ่งชิงเฉินได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก คิดไม่ถึงว่าวิธีนี้จะได้ผลจริงๆแน่นอนว่าสามารถช่วยข้าได้เป็นอย่างดีข้าขอตัวไปจัดการธุระก่อนสองสามวันมานี้ทำข้าปวดหัวแทบแย่สีหน้าของอวีเหวินหยวนหัวดูยินดีแล้วรีบลุกขึ้นเดินจากไป เฟิ่งชิงเฉินไม่ได้กล่าวอย่างละเอียดหากว่าจะนำไปใช้งานจริงๆหลักก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกับพูดแต่ก็ไม่เป็นไรแค่พวกเขามีแนวทางก็พอแล้วที่เหลือก็คงต้องรอให้มู่เหลียวไปจัดการ อวีเหวินหยวนหัวตัดสินใจว่าหลังจากที่ได้รับรายละเอียดจากมู่เหลียวถึงวิธีการปฏิบัติต่างๆแล้วเขาจะเดินทางไปที่จวนของเสด็จอาเก้าด้วยตนเองเสด็จอาเก้าสามารถคิดวิธีเลี้ยงดูทหารเหล่านั้นได้อีกทั้งยังพิจารณาถึงทหารทุพพลภาพช่างน่านับถือยิ่งนัก ใบหน้าของอวีเหวินหยวนหัวเต็มไปด้วยความปลื้มปีติเขาอยากจะไปเสียตอนนี้เหลือเกินแต่เมื่อเดินไปถึงปากประตูทันใดนั้นเขาก็นึกถึงเรื่องที่ใหญ่โตกว่านี้ขึ้นมาได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ